ไม่มีกติกาใช้แต่กติกู ฟิลิปปินส์โวยเดือดเขมรจัดซีเกมแบบนี้ได้แค่ครั้งสุดท้าย ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ การแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ โดยเจ้าภาพมีการถอดกีฬาสากล และปรับระเบียบการแข่งขันมากมาย จนกลายเป็นการกีดกันชาติอื่นๆ ไม่ให้ส่งนักกีฬาเข้าร่วมสร้างความไม่พอใจให้หลายชาติ ล่าสุดอับราฮัม โทเลนติโน ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกของฟิลิปปินส์ออกมาเปิดเผยว่าสมาชิกสหพันธ์ซีเกมส์ยืนยันว่าต่อไปจะไม่อนุญาตให้มีข้อจำกัดหรือข้อบังคับที่เป็นประเด็นขัดแย้งในการแข่งขันซีเกมครั้งถัดไปหลังจบซีเกม สองพันยี่สิบสาม อีกแล้ว โดยโทเลนติโนกล่าวหลังการวิ่งคบเพลิงซีเกม สองพันยี่สิบสาม จากการร้องขอของเจ้าภาพว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายเราพอแล้วกับเรื่องแบบนี้ ทั้งนี้โทเลนติโนตำหนิการตั้งกฎระเบียบการแข่งขันของกัมพูชาในซีเกมครั้งนี้ว่าช่างไร้สาระเมื่อกัมพูชาต้องการกำจัดไม่ให้ชาติคู่แข่งเข้าร่วมในหลายๆอีเวนต์รวมทั้งศิลปะการต่อสู้ด้วยการยกตัวอย่างว่าคาราเต้มี สิบห้า อีเวนต์ทุกชาติส่งนักกีฬาเข้าร่วมได้เพียง สิบ อีเวนต์ส่วนนักกีฬาเจ้าภาพส่งได้ทุกอีเวนต์พร้อมกับระบุด้วยว่านักกีฬายิมนาสติกดีกรีแชมป์โลกแชมป์เอเชียของฟิลิปปินส์อย่างคาร์ลอสยูโรแม้จะทำได้ห้าเหรียญทองซีเกมแต่เจ้าภาพจะนับให้แค่สองเหรียญทองเท่านั้นอีกด้วยคุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Manager ออนไลน์อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ